คู่ซี้ตีเนียน
และไอ้บ้านของคุณนี่มันเป็นแบบมันแต่งแบบนี้นี่มันเป็นแบบสไตล์เพย์บอยหรือว่ายังไงวะ
ครับ ไม่หรอกจริงๆแล้วผมเปลี่ยนบ้านเนี่ยเปลี่ยนการแต่งคุณมาหลายรอบมันก็ไม่เหมือนเดิมสักที
ฮะ เออ ถ้ามัน
ขี้เบื่อขี้เบื่อ
ก็คือเราแต่งมันแนวไหนอย่างนี้เขาเรียกแนวไหน
อันนี้วินเทจ
วินเท
วินเทจ royal
จ รอยัล
แต่ก่อนเป็นวินเทจธรรมดา royal ก็คือมันก็จะใหญ่ขึ้นมีคริสตัลอะไร
อ่า อ๋อมีคริสตัลแบบพิมพ์หน่อยฮะใหญ่ๆหน่อย
ใช่ ใช่สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าทรงหลุยแต่หลุยเนี่ยมันไม่เข้ากับผม
หลุย อ่า
มันไม่เข้ากับบ้านด้วยตัวบ้านมันเล็กไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นวินเทจ
เออเออ
royal ก็คือ
อ่า
เกือบจะเป็นหลุย
เกือบจะเป็นหลุย
แต่ว่ามีความเป็นบ้านๆ
อ่าก็คือไม่ได้แบบทองอลาม
ผสมไป ไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
เราไม่เล่นทอง
อันนั้นมันจะพิมพ์ไปหน่อยฮะ
อันนั้นมันเหมือนอยู่ในคฤหาสน์อะไรเงี้ยมันดูไม่ใช่เราอะใช่ไหม
อ่า ไม่แล้วคือคุณมีของสะสมพวกนี้อันนี้นี่ของสะสมคุณใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
แบบเพย์บอยนี่ก็ต้องสะสมแว่นสะสมของพวกนี้เหรอหรือว่า
ผมเนี่ยสายตาสั้น
อ๋อ
ก็เลยต้องใส่แว่นสายตาตลอดใส่อันเดิมไปบ่อยๆก็ชอบมีคนทักว่าทำไมมีแว่นอันิ
เฮ้ยแว่นเด
แว่นเดิม
ม อ๋อก็เลยเป็นที่มาว่าคุณต้องมีแว่นเยอะ
ไปไปเอามา
ชุดเชิ้ตการแต่งตัวนี่มันจะต้องยังไง
จริงๆผมเป็นคนมีสองสไตล์
หลักการ อ่า
คือเนี้ยบกับแบบหลุดไปเลยหลุดก็คือสีสันจัดจ้านจี๊ดจ๊าดเวลาทำงานเนี่ยผมจะคุมโทนเทาดำขาวสาม
หลุดไปเลย อ่า อันนี้คือโทนของคุณ
สี ใช่ถูกต้อง
อ๋อ แสดงว่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าถ้าคุณจะเป็นคนที่แบบมีแนวเป็นเสือนี่คือคุณต้องมีสไตล์การแต่งตัวที่มันชัดเจนในตัวของคุณเอง
จริง
ถูกป่ะ
และสีดำมันเป็นข้อบ่งชี้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ดูแบบเขาเรียกว่า
เท่ๆ
น่าค้นหาใช่
อ๋อลึกลับ
มองยากมองยาก
มองยากอ๋อ
ใช่
ดูของสะสมของหนุ่มเพลย์บอยคนนี้กันไปแล้ว เรามาเจาะลึกกลเม็ดเคล็ดลับในการวาดลวดลายจีบสาวของเสือหนุ่มคนนี้กันดีกว่านะคะ
ผู้หญิงนี่เขาจะมองผู้ชายว่าไอ้ของที่คุณมีเนี่ยของภายนอกอ่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญไหมยุคนี้ผู้หญิง
วัตถุใช่ป่ะ
เออวัตถุอ่ะ
คือจริงๆแล้วตัวผู้หญิงสมัยนี้อาจจะไม่สำคัญแต่ถ้าเกิดคุณจะจริงจังกับเขาเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้ของเหล่านี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ให้กับพ่อแม่เขาเนี่ยได้เห็นว่าคุณมีศักยภาพนะอย่างสมมติผมไปเจอพ่อแม่ผู้หญิงคนหนึ่งผมรู้ว่าเขาเป็นครอบครัวจีน
อ่า
ผมจะปลดต้มหูออกหมดเลย
อ่า
นึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้โหใส่ห่วงเหิงอะไรไป
อ่า
ไม่ได้บางทีก็
ไม่ได้
มันต้องมีการรู้ลูกล่อลูกชน
อ่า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 
ถึงแม้ว่าลูกสาวเขาจะยังไม่ได้ชอบเราแต่ถ้าพ่อเขาคุยกับเราตลอด
อ่า
อันนี้มีใบผ่านทาง
แสดงว่าพ่อแม่เขาอนุมัติว่าคุณสามารถมาคบหาดูใจกับลูกสาวฉันได้นะ
ถูกต้อง ใช่
อื
ไม่รู้เป็นทุกบ้านหรือเปล่านะแต่ว่ามีบางบ้านอย่างเงี้ยเวลาที่แบบผู้ชายมารับลูกสาว
ม อ่า อ่า
พ่อจะไปชะเง้อประตูดูก่อนเลย
เฮ้ย
ว่าเอารถอะไรมารับ
อ่า มอเตอร์ไซค์หรือเปล่ากูลีกูจอหรือเปล่า
ถูกต้อง ไม่ใช่แว้นมาเลยท่อดังแป๊ดแป๊ด
แป๊ดแป๊ดไม่ได
เนี่ยใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็
้เอาแล้วคุณเวลาไปรับสาวๆคุณเลยเอาอะไรไปก่อน
ผมจะเอาเบนซ์เก่าๆไปรับ
อ๋อเอสคลาส
เอารถเก่าๆเอารถเก่าๆไปรับ
อ๋อเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรไม่เอาเฟอร์รารี่ไปอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่าขี้แอคขี้อวด
อ๋อขี้อวด
ไม่ได้
ต้องหลายๆวันเจอกันก่อน
ใช่ใช่
อ่า
รู้จักกันก่อน
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เนี่ยผู้ชายที่เป็นลักษณะเพย์บอยอย่างคุณเนี่ยจะชอบผู้หญิงแบบไหน
ผมเหรอจริงๆเพย์บอยผมเชื่อนะ
อ่า ไม่พูดเพย์บอยทุกคนก็ชอบแบบเซ็กซี่แบบตุ้มตุ้มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่สำหรับผมเนี่ยชอบแบบ
เหรอ
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยพวกนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ คือผู้หญิงเซ็กซี่มักจะชอบเพย์บอย
อ๋อ
คือมันก็ไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่
แต่เพย์บอยไม่ค่อยชอบผู้หญิงเซ็กซี่
ก็ชอบนะแต่ว่า
อ้าวเหรอ ไม่ครบ
เขาเรียกว่าถ้า ตีเป็นคะแนนการจีบเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงเรียบร้อยเนี่ย nerd nerd จีบยากกว่า
มันท้าทายกว่า
จีบยากกว่าตัวจี๊ด
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะว่าคุณไปเที่ยวของคุณอยู่แล้วทุกอาทิตย์อยู่แล้วคุณก็จะเจอสาวๆเซ็กๆอยู่ในผับอยู่แล้ว
อ่า อ่า
หรือตามทะเลอยู่แล้ว
อ่า
แต่สาวเรียบร้อยเรียนหมอ เป็นนักธุรกิจอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เขาไม่ไปนะในสถานที่ที่เพย์บอยไป
แต่คุณจะไปเจอเขาในห้องสมุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องนี่อันนี้คือยาก
เอ อยากท้าทาย
มันก็ท้าทายเป็นใช่มันก็เป็นโจทย์อีก
คุณก็เลยจะชอบโจทย์ของการท้าทายอ่ะ
ถูกต้องครับ
อ๋อเอาอย่างน้องนิวเคลียร์นี่เขางงงไหมตอนเขาเจอคุณตอนแรกๆเขางงงไหม
แล้วก็ต้อง โอ้ยเขาเกลียดผมมากเขามาเล่าให้ผมฟังว่า first impression น่ะอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่ง
อ่า
เขานั่งอยู่โต๊ะไกลๆอ่ะ
อ่า
ผมบอกเด็กเสิร์ฟน้อง
อ่า
เปิดไวน์ไปส่งให้โต๊ะนักร้องโต๊ะนั้นหน่อย
อา
นึกออ่กป่ะ
อ่า
แล้วเขาก็ถือไวน์ไป
เออ
ให้คุณนิวพอไปถึงปั๊บ บ่อยก็จะชี้มาทางผมแล้วว่าแก้วมาอย่างนี้
อ่า อ่า
ภาพของผมน่ะที่น้องนิวเล่าคือผมมานั่งไขว่ห้างแล้วก็ถือไวน์แบบนี้
เนื้อ ป๋าแก่ๆมากเลย
<laughs> สุดท้ายเป็นไง
ฮะ อ่าแล้วเขามาชอบคุณจริงๆเพราะอะไรอ่ะเขาบอกไหม
โอ้ ก็น่าจะเป็น
ผมไม่ใช่ภาพที่เขาเห็นวันแรกแน่นอน
ไม่ใช่เขาอีมากโอ้โหไอ้เลวนี่โอ้ยหลงตัวเอง
เออ อืมเออโอ้โหมัน แม่งจีบผู้หญิงไม่ดะทำอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
คิ ดว่าหล่อตายแล้วท่ามึงอ่ะ
เออ เออ
สุดท้ายวิธีการที่ยากที่สุดอย่างที่ผมบอกไงคือพ่อเขาผมเริ่มขอเบอร์คุยกับเขาเนี่ยพ่อเขามาเจอผมเลยนะพ่อก็บอกเลยเนี่ยลูกเขาเนี่ยเขาเลี้ยงมาอย่างดี
อ่า
คือผมไม่ได้ถามอ่ะนึกออกป่ะแต่พ่อเขาเล่าให้ฟังเลย
อ่า อ่า
ผมเลี้ยงมาอย่างดีผมไม่เคยให้ขึ้นแท็กซี่ ผมไม่เคยให้น้องต้องกลับเอง
อ่า
ผมดูแลแบบ
อย่างดีไข่ในหินน่ะ
เล่าโอ้โห ถูกต้องเกิดมาขนาดนี้ปุ๊บ
อ่า
ด่านแรกที่ต้องชนะไม่ใช่น้องนิวแล้ว
อ่าเป็นคุณพ่อ
พยายามดูว่าพ่อชอบเรื่องอะไรพ่อไม่ชอบอะไร
อ่าก็คุยให้อ่า
ยังเขารักลูกมาก
อืม
ก็จะไม่ชอบให้ลูกเนี่ยไปต่างจังหวัด
อ่า
ไปค้างคืนที่ไหนไม่ได้
ไม่มีไม่มีเราก็ไม่ไป
แต่ว่าด้วยความที่เจ้านิวเป็นเด็กไง
ฮะ
บางทีตัวเองไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ่าเราก็เอ้ยไม่ได้
ผมไม่ต้อง
เบรกเบรกหน่อย
ใช่ ผมถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น หวานนะมึงเอ้ย
อืมอ่าอ่า
แต่พอเป็นเราปุ๊บจะเข้าพ่อต้องไม่ตามใจน้อง
อ่า
อ๋อ ไม่ไปไปไม่ได้
อ่า
เออเออไปไม่ได้
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ feel เราก็ต้องรู้ว่าจะดีลกับคุณพ่อยังไงก่อน
อ่า ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องของน้องนิว
ครับ
แล้วอย่างถ้าเป็นสาวๆคนอื่นเนี่ยคุณไปเจอสาวเซ็กซี่มากๆเนี่ย
ครับ
คุณจะมีวิธีการจีบยังไง
ไม่ต้องเป็นสาวเซ็กซี่ก็ได้เอาสาวทั้งหมดทั้งมวลน่ะ
อ่า อ่า
ทุกคนจะแพ้การ take care
อ่าคุณว่าคุณแน่ไหมในเรื่องของการ take care ดูแล
ผมว่าผมแน่นะแน่มากด้วยใช่
เหรอ วันนี้ผมมีโจทย์ให้คุณเดี๋ยวคุณไปเป็นพิธีกรร่วมกับผม
ได้เลย
ผมมีสาวแบบระดับโลกเลยเป็นระดับอินเตอร์ให้คุณเนี่ยดูแล take care เลย
อ่า
ผมนัดไว้พร้อมไป
เดี๋ยว
ดิว
ถึงกับออกปากว่าเป็นตัวจริงเรื่องการจีบหญิง อยากจะรู้ซะละแค่ว่า ถึงเวลาจริงๆลีลาจะสดิ้งเก่งเหมือนปากว่าหรือเปล่า
คู่ซี้ตีเนียน